ไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่งมาหลอก
ไม่ได้มีดีแค่มายืนร้องโชว์เสียงเพราะๆหรือบางเพลงมาเล่นกีตาร์เท่ๆเท่านั้นนะครับ เพราะนอกจากจะร้องได้แถมยืนยันว่าเครื่องดนตรีสากลเล่นได้แทบทุกอย่างแล้ว เครื่องดนตรีไทยก็เล่นได้เยอะ ในสารพันลั่นทุ่งบางเขนนักร้องนักแต่งเพลงคนดังอย่างหนูมิเตอร์ ก็เลยขอโชว์ให้เห็นชัดๆซะเลยครับ การันตีว่านี่คือคนดนตรีตัวจริง เพราะนอกจากผลงานเพลงของตัวเองแล้ว ศิลปินร่วมค่ายอีกเกือบ 100% ก็เคยร่วมงานกับหนูมิเตอร์ทั้งนั้น ไม่ว่าจะแต่งเพลงให้หรือว่าเป็นโปรดิวเซอร์และก็เล่นกีตาร์ก็ตาม ฝีมือขนาดนี้เลยไม่แปลกที่จะได้รับเชิญให้เป็นอาจารย์พิเศษสอนดนตรีครับ
คือตอนแรกเบื้องต้นเขายังไม่รู้ว่าพี่คือใครยังไง บางคนก็ไปถามว่าไอ้นี่หนูมิเตอร์มันไม่ใช่ลูกทุ่งนี่บอก ก็ใช่ก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นลูกทุ่ง พี่ไม่เคยบอกว่าพี่เป็นอะไรด้วยซ้ำ จริงๆนะมีคนถามพี่เป็นแนวอะไรพี่บอกแนวเพลงไทย เพลงไทยเข้าใจไหม ถึงมีอาจารย์เขาถึงเชิญไปสอนพิเศษก็คือเพลงไทยร่วมสมัย พี่ชอบคำนี้ เราไม่สนว่าเราเป็นอะไรแต่เราคือเพลงไทยร่วมสมัย
รอดูลีลาร้องพร้อมเรื่องเล่าเมาส์สนุกว่ากว่าจะเป็นหนูมิเตอร์ที่ครองใจคนดูได้ถึงทุกวันนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง แถมยังมีเรื่องเล่าที่ผูกพันกับครูสุรินทร์ภาคสิริที่หลายคนยังไม่รู้ ในสารพันลั่นทุ่งบางเขนบ่าย 3 โมงวันนี้
ดวงใจ น้อยน้อยน้อยเป่าลงคอยรอเธอเมตตา เพื่อจะเห็นมันเต้นช้าๆและควัน